การปิดประตูครั้งที่หนึ่งก็คือการเชิญมิ่งขวัญมาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า พลเอกประยุทธ์น่ะแกเป็นคนไม่ยอมใครประยุทธ์ก็ฮุบเหยื่อนี้อย่างจังเหมือนกัน การปิดประตูครั้งที่หนึ่งก็คือการเชิญมิ่งขวัญมาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ให้มิ่งขวัญนั่งด่าพลเอกประยุทธ์ไง ซ้ายมือคุณมิ่งขวัญก็เป็นพลเอก ประวิตรหัวหน้าพรรคไงคุณมิ่งขวัญก็ด่าพลเอกประยุทธ์ไง ข้างหลังก็เป็นรัฐมนตรี ในครม.ของพลเอกประยุทธ์น่ะไม่ว่าจะเป็นท่านสมศักดิ์เทพสุทินชัยวุฒิอะไรก็ยืนอยู่นั่นแหละ ให้มิ่งขวัญด่าพลเอกประยุทธ์ นี่ คือ ด่าน ประตูแรกที่ขัดไว้ไม่ยอมเปิด ลงด่านไว้ อย่างที่สองก็ประกาศว่า พลเอกประวิตร จะต้องเป็นนายก รัฐมนตรีในตำแหน่งแคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐ อ้าว เมื่อประกาศ พลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ มันก็เหมือนการตบหน้า พลเอกประยุทธ์ไง เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า พลเอกประยุทธ์น่ะ แกเป็นคนไม่ยอมใคร ไม่อยากให้ใครเด่นเกินตัวเอง อยากให้ตัวเองนี่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดียวของพรรคการเมืองนั้น ถึงแม้กฎหมาย จะให้มีแคนดิเดตนายก รัฐมนตรีสามคน แต่สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐแถลงว่าพลเอกประวิตร จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย เขายังมีสามคนนะครับไม่ว่าจะเอาคุณมิ่งขวัญเข้ามาเอาพลตำรวจเอกจักรทิพย์เข้ามา ท่านทั้งหลายครับการแถลงแบบนี้นี่ไม่ได้เป็นการแถลงเพื่อปิดทางประยุทธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รู้ว่าประยุทธ์จะไม่มา เพราะรู้ลักษณะ นิสัยถาวรของพลเอกประยุทธ์ เมื่อ คนของพรรคพลังประชารัฐประกาศออกมาอย่างนี้ ว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคพลังประชารัฐจะต้องมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กลุ่มแวดล้อม พลเอกประยุทธ์ซึ่งประกอบด้วยเสประกอบด้วยแกนนำกปปสสื่อมวลชนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์ประกอบด้วยอดีตสส สอบตกพรรคประชาธิปัตย์ ก็เริ่มปฏิบัติการเป่าหู เป่าหูใครครับก็เป่าหูพลเอกประยุทธ์ เป่าหูพลเอกประยุทธ์เลยว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต้องมีคนเดียว จะเอาพลเอกประยุทธ์จะเอาท่านนายกไปเปรียบเทียบกับลุงป้อมได้ยังไง ลุงป้อมจะมีอะไรไปเทียบกับ นายกประยุทธ์ นายกลุงตู่นี่โดดเด่นกว่าลุงป้อมที่สุด ผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนี่ ใครเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ไม่เคยมีชื่อของลุงป้อมหรือพลเอกประวิตรโผล่ขึ้นมาเลยสักครั้งหนึ่ง มีแต่ชื่อนายกลุงตู่มีแต่ชื่อพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นนี่ ซัดข้อมูลเข้าไปครับ แล้วก็บอกอีกว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตลำดับหนึ่งพลเอกประวิตรแคนดิเดตลำดับสอง พลตำรวจเอกจักรทิพย์แคนดิเดตลำดับสามหรือเอามิ่งขวัญมาแคนดิเดตลำดับสี่ หรือลำดับสามแทนพลเอกประวิตรเนี่ย สถานภาพ ของพลเอก ประยุทธ์ก็จะตกต่ำลงทันที เพราะพรรคการเมืองอื่นนี่เขาแคนดิเดตคนเดียว แคนดิเดตคนเดียวยังไงครับ ประชาธิปัตย์ก็แคนดิเดตคนเดียวภูมิใจไทยก็แคนดิเดตนายกคนเดียว พรรคอื่นๆคนเดียวทั้งนั้นนี่จะไปลอกแบบเพื่อไทยเหรอ เพราะมีพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีแคนดิเดตนายกใหม่ก็ยังคนเดียวเลย นี่ก้าวไกลเขายังจะประกาศคนเดียวเอาเฉพาะคุณพิธาแล้วดังนั้นเรานี่จะไปทำ เหมือนพรรคเพื่อไทยทำไม ไปลดทอนคุณค่าของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทำไมเนี่ย ใส่เข้าไปครับ ไอ้เรื่องเป่าหูนี่ ไอ้พวกลิ้นกระดาษทรายน้ำลายชะแลกทำงานเต็มที่ มันก็ เจือสมกันไงครับ คือความต้องการของ คนแวดล้อมพลเอกประวิตรก็ต้องการจะปิดประตู ไม่ให้ประยุทธ์เข้ามาในพลังประชารัฐ คนแวดล้อมฝั่งประยุทธ์ก็จะ ปิดประตูไม่ให้ประยุทธ์เข้าไปในพรรคพลังประชารัฐ ผลประโยชน์ลงตัวพอดี ประยุทธ์ก็ฮุบเหยื่อนี้อย่างจังเหมือนกัน สุดท้าย ประยุทธ์ ก็ต้องฮุบเหยื่อ เป็นลำดับลำดับลำดับมา ไม่ว่าจะเป็นการเขี่ย ให้ประยุทธ์ออกจากพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นการเขี่ยให้ประยุทธ์ถีบลุงป้อมทิ้งสำเร็จครับ ยี่สิบสามธันวาคมประกาศว่าตัวเองจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐอย่างชัดเจนก่อนหน้านั้นประมาณ สองสาม สัปดาห์ พลเอก ประวิตรก็เป็นคนบอกเองว่าไอ้ตู่มันมาลา มันจะไปทำพรรคการเมืองเอง นี่ไงครับ นี่ไงที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยวันนี้นี่รู้เลย พลเอกประยุทธ์รู้เลยว่าสิ่งที่ตนเอง เดินเกมการเมืองมาทั้งหมดเนี่ย ฮุบเหยื่อตกหลุมพราง ตกกระไดพลอยโจรทั้งนั้น ฝั่งแวดล้อมของพลเอกประวิตรก็ได้ประโยชน์ครับงานนี้ เคลียร์ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ให้เข้ามาพรรคพลังประชารัฐได้แล้ว ทีนี้มันจะมาตั้งรัฐมนตรีกินโควต้าเอาไปเป็นของตนเองโควต้าพรรคพลังประชารัฐไปเป็นโควต้าของประยุทธ์นี่ไม่ได้ ตัดขาดทางการเมืองกัน อยู่กันคนละบ้าน อยู่กันคนละมุ้งอยู่กันคนละพรรค นี่คนแวดล้อม พลเอกประวิตรได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็น พลตำรวจเอกพัชรวาท ร้อยเอกธรรมนัส วิรัชรัตนเศรษฐ์หรือแม้กระทั่งก๊วนต่างๆที่ยังอยู่กับพลเอกประวิตรอยู่ได้ประโยชน์ ส่วนฝั่งแวดล้อมของประยุทธ์ พวกเสพวกแกนนำกปปสอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้ประโยชน์เลยครับ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ ฝั่งพลังประชารัฐประวิตรคนใกล้ชิด ได้เป็นอิสระจากการครอบงำหรือการตีกินของพลเอกประยุทธ์ ส่วนคนแวดล้อมพลเอกประยุทธ์แกนนำกปปสสื่อมวลชนเชียร์ประยุทธ์อดีตสสประชาธิปัตย์ ก็ได้จับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวประกันของชัยชนะไง พวกนี้ได้ตัวของพลเอกประยุทธ์ ไปเป็นตัวประกันแล้ว เพราะคนเหล่านี้นี่คนแวดล้อมนี่รู้นิสัย ถาวรของพลเอกประยุทธ์ ว่าเป็นคนไม่ยอมคน เป็นคนถือดี ถือแต่ตัวเองเป็นสำคัญคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเป็นคนที่แพ้ไม่ได้ เขาได้ประโยชน์เลยครับ เมื่อพลเอกประยุทธ์ตกกันไดพลอยโจรตกหลุมพรางแล้ว สติก็เสียสิครับ เพราะตนเองมีลักษณะเป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่คิดว่าตัวเองเก่งกว่าใคร เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองสูง แพ้ไม่ได้ เมื่อแพ้ไม่ได้ทำยังไงครับ มาแล้วนี่ ถอยก็ถอยไม่ได้ ถ้าประกาศถอยก็เสียสุนัข เสียหมาแน่ๆงานนี้ มันจึงต้องเดินหน้านี่ครับ คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดตอนนี้ก็คือแกนนำกปปสและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ เพราะ ได้ความนิยมของพลเอกประยุทธ์ สำรวจปลายปีก็ตั้ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ คิดเป็นจำนวนบัญชีรายชื่อก็ สิบสี่ สิบห้า คน ได้มาฟรีๆเลยครับ ประยุทธ์มาจะมีใครครับ ประยุทธ์ก็ติดไปสองคน ดอกเตอร์ ธนกร กับดอกเตอร์แลมโบ้สองคนเท่านั้นที่จะไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ เพราะเสี่ยเฮงก็จะลงเขตเนี่ย ประยุทธ์ก็มีมือซ้ายมือขวาคือดอกเตอร์ธนากรกับแลมโบ้ ไปอยู่ในบัญชีรายชื่อ อีกสิบกว่าคนก็เป็นคนของอดีตแกนนำกปปสและ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ได้คะแนนฟรีๆ ได้สสบัญชีรายชื่อฟรีๆ สิบสาม สิบสี่ คน